ขึ้นไปขึ้นไป ไป เออ ไหนขึ้น ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ครับ ข้างในเลย อ้าว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย แม่ไหมเอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ได้ป่ะ สอดไม่ได้ ไม่สอดไม่ได้ เออ ตรงนี้ก็ได้
เปื้อนขี้ตมได้มาก
เจ็บ เจ็บ สอดเข้าไปลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ยกสูง ยกสูงหน่อย ยกสูงหน่อย นั่น ได้แล้ว โอ้ย เก่งจังเลย เก่งมาก เก่งมาก ส่งแม่ก่อน ไปส่งแม่ก่อน จับดีลูก จับดีๆ โอ้ย เก่งมาก หน่อยจับได้
เออ ขนาดมันไม่น้อยเลย เจ็บ
เออ เจ็บลูก จับไป จับไป จับไปลูก โอ้โห เก่งมาก
ไป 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 ไป
ไป ไป ไป เออ ไหนขึ้น ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ครับ ข้างในเลย อ้าว
มาครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ ค่อยเจอกัน
กำลังมาจากสแกนพอดีเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ปลอดภัยค่ะ
โอ้ รถ
อิหยัง ไปน้ำจี้ เกาเหลา ไปน้ำจี้
บายบาย เออ เออ บายบาย เออ บายบายกัน เออ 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 บายบายกัน เออ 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 อีก บายบาย เออ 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 สูง บายบาย เออ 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 เออ
สวยๆ บายบาย เก่งลูกเก่ง
โอ้ย
เราจะไปยังไปสแกนหลานนี่กัน
เออ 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 บายบาย บายบาย
มื้อนี้พ่อไปยังสแกนก่อนก็ลีลาก่อนยังไงไปไหนไปเกียร์ก็ตามไป
ป้ายทะเบียนสุรินทร์
ไปนำกันตลาดกันไปตัดหญ้า
บาย โชคดี
ก็ลงสแกน
ครับ ครับ
แล้วนางใส่
เฮ้ย มา มา เฮ้ย มาเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นี่
โอ้ย นั่งข้างใน
โอ้ ลบ พูด พูด พูด
บ๊ายบาย
นู่น นู่น แล้วบ๊ายบายพุ่น
โอเคครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
บนสูง
นู่น นู่น ป้าไหมอยู่สุดท้ายพุ่น
ฮะ
บนมา
อยู่ที่เขาบอกอยู่ไหน บ้านนี้นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ เนี่ย เขาหมู่จักแล้วเขาเพิ่งมาอยู่นี่ โอเค โชคดี
บนสูง บ๊ายบาย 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 สูง เออ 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 ดีดี ดีดี บน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ย มันบ่แม่นใบ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย แม่ไหมเอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อันนี้เขาบ่มีหยัง อันนี้เขามีแต่รถมอไซค์เลย
<laughs> พ่อน้อมมาบ่ทัน
ไม่
โอ้ มาแต่รถตู้เจ้า
รถตู้จอดอยู่บ้านหัวระฆัง ถึงว่าจังได๋เนาะ
ฮึบ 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 เตะละ เตะละ ฮึบ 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 เยี่ยม ฮึบ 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 เยี่ยม ฮึบ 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 เยี่ยม ฮึบ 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 ฮึบ
ช้าง
ฮึบ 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 ฮึบ
ลอง ลอง ลอง
ฮึบ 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 ฮึบ
ไปเลยเข้าบ้าน
ไปไป จุก ลุงกับลูกชายสิล่ะ มา ลูกชายเถอะแม่
บ่สูงกับขาใหญ่หรอก
โย่ ไป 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 เอ้า มีการจับสร้างผมเด้อ เด้อ เด้อ เฮ้ย เห็นไหม บอยเต้นมึง บอยเต้นมึงแม่ วน เอาเต้นกับแม่มึง
เอาเต้น เต้น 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 เออ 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 เออ
เฮึบ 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 หันหน้ามาพี่ได้ไหม ฮึบ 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 เออ หันหน้ามาพี่ หาแต่เด็กกินในบน เอาแม่พาเต้น ฮึบ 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 ฮึบ
เขาได้หมากในปาก
เดี๋ยวก่อน
เขาน่าจะถามว่าอย่างนี้ในปาก
ยังไม่ปาก
แม่กินหมาก แม่กินหมาก
เอาไปเต้นอีกแล้วเดี๋ยว
ดูเจ้า เจ้าบอกหนูเต้นด้วย โอ้ ดูจันเจ้า
อยากมาเต้นด้วย อยากมาเต้นด้วย
ดาวอยากเต้นด้วย ดาวอยากเต้นด้วย
ไปกันแบบยั่วๆ ค่ะ
โอ้ แต่ข้าวหลามมาให้กันเนาะ ของกิน ดูจันเจ้ากับเกาเหลา ดู ดู ดู
เฮ้ย ดีๆ
ไปกันแบบยั่วๆ ค่ะ
โอ้ แต่ข้าวหลามมาให้กันเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ของกิน ดูจันเจ้ากับเกาเหลา ดู ดู ดู
เฮ้ย ดีๆ
มาเด้อแหละเด้อ
เฮ้ย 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 บน เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดาว
อยากเต้นให้เขาดู
เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ คลิป
หน้านะครับ
ผม สำหรับ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่า เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง
ครับ
ครับ ดีๆ เดี๋ยวลง เสียงด้วย เออ
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ถ่ายดีแล้ว หลายผู้ครับ